ไปมาหรือยืนชิดขอบชานชาลามากจนเกินไป โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับอีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ ผู้โดยสารอย่าเพิ่งข้ามนะครับอย่าเพิ่งข้ามอีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับไปห่างสักหนึ่งเมตรนะครับเส้นแดงคือเส้นปลอดภัยไปห่างสักหนึ่งเมตรเพื่อความปลอดภัยกับตัวท่านเองครับขอบคุณครับ สำหรับผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้บริการโดยสารให้เรียบร้อยนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน จึงจะหาที่นั่งภายในขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ ขบวนรถได้ออกจากสถานีกาญจนบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร ที่ต้องหยุดรถสะพานคลองใหญ่ ต้นรถบางลานสมุทรปราการสถานีบางเลน และตลอดปลายทางสถานี Banpong ครับขอบคุณครับ